เช้าอากาศสดใส
อืม มันดูเกะกะชอบกลนะตรงเนี้ย
อะไรเกะกะเหรอ
ก็ตรงนี้ไงพี่ฝน ที่เราปลูกข้าวไว้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
พี่เอกจะย้ายไปไว้ข้างหน้าแล้วนะ
ข้างหน้าไหน เฮ้ย อยู่ดีๆก็ตัดเฉย
ข้างหน้าสุดไง
ข้างหน้าสุดตรงไหนอีกอะ
นี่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  ข้างหน้านู้นไง พี่เอกเตรียมที่ไว้แล้ว พี่เอกว่าตรงนี้มันแปลกๆอ่ะ
ตรงนี้มันแปลกๆแปลกไงอีกอะ
คือมันเป็นหินกับไม้ชนกันแล้วมีดินมาโผล่ไง
แล้วจะเอาไง
พี่เอกก็จะย้ายดินทั้งหมดเนี่ยเอาไปไว้ข้างหน้าไง เดี๋ยวลงไปเก็บแป๊บนึงนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปตัดต้นไม้นะ
ได้ แต่ว่าพื้นที่ตัดต้นไม้พี่ฝนใช้ดูเปลืองขึ้นเยอะเลยนะ
ทำไมอ่ะใช้ดูเปลืองยังไงอ่ะ
ปกติเราตั้งกันบนนี้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
<laughs> ดูดิ เดี๋ยว
เอางั้นก็ตัดให้หมดเลยก็ได้
ไม่ต้องหมดหรอก เดี๋ยวเราก็ไปเอามาเพิ่มไงพี่ฝน งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอา เอาหินวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวพี่เอกมาจัดสวนตรงนี้ก็แล้วกันพี่ฝนตัดตรงนี้ให้หมดเลยนะ
ไหนอะ
เนี่ยตัดต้นไม้ตรงนี้ให้หมดเลยนะจะได้ว่างๆนะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่เอกจะทำข้างหน้าเป็นโซนปลูกไอ้พวกนี้นะ เนี่ย
ปลูกอะไรอ่ะ
แตงโมกับฟักทองนี่ไง
อ่าเดี๋ยวมาปลูกตรงนี้แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ฝนตัดต้นไม้ให้
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาแตงโมกับฟักทองอะไปปลูกตรงนู้นแทน แล้วก็เอาดินไปใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดตรงนั้นด้วยไง
อ่าก็ได้ก็ได้เพราะว่าต้นไม้ตรงนี้พี่ฝนก็งอกเจริญเติบโตแล้ว
อืม มันเยอะพอแล้วไง เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย นี่อยู่ตรงไหนเนี่ย เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะเอาออกก่อน นี่ ปั๊บ พอออกเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เราก็เอาพวกไม้หรือไม่ก็เอาหินเนี่ย ใส่เข้าไปแทน โห ข้างล่างนี่เป็นแพใหญ่มากเลยนะเนี่ยของเราอะ
เอาก็เราถมที่ให้แล้วไง
ใช่ นี่ แล้วคราวนี้เราก็วางหินลงไปตรงนี้ พื้นที่มันจะได้แบบเป็นแค่โซนนี้ เดี๋ยวตรงนั้นเราทำกระดูกใช่ไหม โห ของหล่นบานเลยพี่ฝน
ของไหนอ่ะ
ของพี่ฝนไง
ต้นไม้อะเหรอ
ใช่แล้ว
อ่าเดี๋ยวใบไม้เขาร่วงก็ร่วงหมดเลยหล่นหมดเลย
ว่าแต่ว่ากระดาษเนี่ยไว้ทำอะไรนะ
เรียบร้อยเก็บเก็บ
กระดาษที่พี่เอกได้มาเนี่ย ได้มาจากในนั้นน่ะ ทำอะไรไม่ได้งั้นเอาเก็บไว้แล้วกัน
ได้มาจากไหนอีกอะ
ได้มาจากกล่องข้างล่างอ่ะ
อ่าเดี๋ยวตัดต้นไม้ตรงนี้ให้หมดเลยดินเดินอะไรตรงนี้ก็เคลียร์ให้หมดนะ
อือหือ นี่พี่เอกก็จะเอาดินวางตรงนี้นะ สอง สาม
โอ้ได้เยอะอยู่เนี่ยต้นไม้อ่ะ
ได้เยอะขนาดไหนอะ
นี่เยอะอยู่สี่สิบห้าสิบบล็อกแน่
เหรอ พี่เอกอยากได้ดินเพิ่มอ่ะ ดินตรงนี้มันไม่พออ่ะ
อ่ะงั้นเอาอันนี้ไป
เหลือดินอีกเยอะไหมอะ
เหลืออีกสิบกว่าก้อนน่ะ
เหรอ
อยู่ไหนแล้ว
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
อ่ะเอาไปนั่นแหละ
อืม ก็น่าจะพอทำอะไรได้นะ เหลือสิบก้อนเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวพี่ฝนทำรั้วเนี่ยกั้นไว้ให้นะเจ้าคีปงคีเปอร์เขาจะได้มาเกิดไง
ไหนอะ เฮ้ย พอดีเลย
อะไรเหรอ
นี่ ถ้ามันพอดีอย่างนี้ นี่ พี่เอกก็จะทำแบบนี้เลย เดี๋ยวเอาข้าวบัลเล่ปลูกตรงนี้ดีกว่า นี่ เอาข้าวบัลเล่ปลูกตรงนี้นะ แบบนี้เลย
นี่ตรงนี้ต้นใหญ่ชะมัดเลยอ่ะ
เดี๋ยว creeper เนี่ยเราจะทำทางยื่นออกไปตรงนู้นที่ฝน
นี่ไงพี่ฝนทำแล้วไง
ทำแล้วเหรอ
ทำให้แล้วไง
นี่ตรงนี้ก็จะปลูกข้าวบัลเล่ขึ้นมา
ทำไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วไง
โอ้งั้นดีเลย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  อืมต่อขึ้นไปทุบใช่ไหมโอ้พี่ฝน
ใช่แล้ว
พี่ฝนมีทรายติดมาด้วยเหรอ
ใช่ทรายเยอะสามสิบกว่าบล็อกอ่ะเอาไหมอ่ะ
อืมทรายเนี่ยเราเอาไปแลกดินได้ด้วยนะ แต่ว่าพี่เอกขี้เกียจอ่ะ งั้นเราเอาทรายมาใช้ประโยชน์แถวนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอาเก็บไว้ข้างบ้านก่อนนะ กองทรายเนี่ย อุ้ยของหล่นเพียบเลยพี่ฝน
ใช่แล้ว
พี่ฝนไม่ได้เก็บเลยอ่ะ
นี่
ของหล่นเยอะแยะเลย
ก็พี่ฝนปล่อยให้ต้นไม้เขาใบร่วงไงเขาก็เลยหล่นลงมา
อืม เราได้ของเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวทำรั้วเอาไว้นะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่เอกขอทุบบล็อกออกไปก่อนนะ เสียดายบล็อกที่พี่ฝนต่อไปอ่ะ
บล็อกไหนอีกอะ
บล็อกถ้าเป็นบล็อกเต็มมันจะทำให้เกิดพวกสัตว์ประหลาด monster ซอมบงซอมบี้อะไรเงี้ยได้ เราจะใช้เป็นบล็อกแบบครึ่งบล็อกพอ เดี๋ยวก่อนนะ ครึ่งบล็อกไม้หมดแล้วเหรอ ไม้ เออ นี่นี่พี่เอกเหลือไม้ครึ่งบล็อกอยู่เต็มเลย แล้วก็
เนี่ยเดี๋ยวมาต่อตรงนี้ไงให้ monster เกิดไง
ใช่ เดี๋ยวพี่เอกจะไปต่อให้ monster เกิดตรงนั้นไง
อ้าวนี่เอาไปเลยไม้เต็มไปหมดอ้าวส่งไปให้แล้วนะ
ไหน โอเค รู้เรื่อง
เอาทรายไปด้วย
เอาทรายมาด้วยเหรอ
เอาไปเลยนี่
เอามาทำไม เอาใส่กล่องไว้ก่อนดิ
โหนี่ปักเทียนไว้เต็มเลยปักไว้ทำไมเยอะแยะเนี่ย
ตรงนี้มันมืดไงพี่ฝน เดี๋ยว monster จะเกิด เดี๋ยวต้นไม้ข้างหน้าพี่ฝนเคลียร์พี่เอกทีดิ
ต้นไม้ไหนเนี่ยหรอ
ต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวพี่เอกจะเอา เอานี่มาปลูกตรงนี้
เอาอะไรมาปลูก
ข้างหน้านี่เดี๋ยวพี่เอกจะปลูกอันนี้ไว้ให้ เคลียร์ยัง
เคลียร์แล้วนี่ไง
นี่ แตงโมไง นี่ปลูกแตงโมไว้ตรงนี้เลย แตงโมพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
หมดแล้ว
หกอันนะ ก็เอาแตงโมลงมาปลูกได้หกเม็ด ได้แปดเม็ด
งั้นต้นไม้ตรงนี้พี่ฝนไม่ตัดนะ
หนึ่งสองสาม สี่ อ้าว พี่ฝน
อะไรหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ ร่องน้ำมันได้แค่หกนะ ถ้าพี่เอกใส่มาถึงตรงนี้มันไม่ถึง งั้นต้องตรงนี้พี่เอกต้องเป็นน้ำละ
วันนี้เราจะทำสวนแตงโมปลูกผักปลูกพืชกินนะทุกคน
อือฮึ
เพราะว่าเราไม่มีจะกินแล้วตอนเนี้ย
ชืบ นี่ ต้องมีผลผลิตเยอะพอสมควร คือเราต้องมี ต้องมีบล็อกอย่างเงี้ย ที่มันเป็นบล็อกแล้วก็เป็นน้ำอยู่อะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมน้ำมันไม่โผล่อะ อ๋อ เราวางไปบนน้ำนี่เอง อ๋อ พี่เอกเข้าใจแล้ว เราวางไปบนน้ำคราวนี้พอเราวางบนน้ำเนี่ย
โอ้ของตกเต็มเลยเก็บก่อน
มันก็ไม่เจริญเติบโต เพราะมันได้แค่สี่บล็อกนะ งั้นตรงนี้พี่เอกก็วางได้แค่สี่บล็อกก็ดี
ต้นไม้ตกเต็มเลยเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ
สี่บล็อกแบบนี้
นี่เรียบร้อยเก็บแล้ว
ได้แค่สี่บล็อกแบบนี้เท่านั้นเองพี่ฝน
โอ้พี่ฝนจะตุยแล้วลืมไปลืมกินข้าว
งั้นเอาข้าวมากินได้เลย ก็ไม่เป็นไร
กินปลา
งั้นเราก็วาง dirt ไว้เหมือนเดิมแล้วกัน เราก็จะทำสี่บล็อกแบบนี้นะ
กินปลาแล้วอิ่ม
แล้วก็ในสี่บล็อกแบบเนี้ย เขาก็จะยื่นออกไปทางซ้ายใช่ไหม ส่วนอันนี้เพจก็จะทำบล็อกฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงไปเหมือนกัน แล้วก็จะเอา pumpkin seed ลงมาวาง หนึ่ง สอง อ้าวไม่พอ เอาใหม่ เอาใหม่ ฟึบ สาม สี่ อ่า แล้วก็ตรงนี้
ได้ยัง
เพจก็จะปลูกฝั่งนี้ อ้าว พังอ่ะ
อะไรพังอ่ะ
ที่ขุดของพี่เอกพัง ทำเพิ่มก็ได้ ไม่เป็นไร อืม แล้วก็เดี๋ยวก็วางไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้ เพจจะวางไว้อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไปเอา pumpkin seed มาอีกหนึ่งชุด มีไหมหนอ อืมตรงนี้
อยู่ในกล่องเนี่ยกล่องเนี่ย
ตรงนี้ ตรงนี้ ไหน เอาไม่ใช่ เฮ้ย เรามี potato อยู่ด้วยนี่นะ เดี๋ยวไปปลูกให้หมดเลยทีเดียว แล้วก็มี sugar cane pumpkin seed หนึ่งอัน เอาละ แล้วพี่เอกก็ craft pumpkin seed อันนี้
พี่ฝนปลูกต้นไม้ตรงนี้อีกได้ป่ะเนี่ย
ออกมาได้ อ่ะ ปลูกได้ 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 อืม นี่โตแล้วพี่ฝน โอ้โห โตเร็วมากเลย ดูดิ
อะไรโตเหรอ
นี่ไง นี่ไง
ได้แดดดี
แดดดีด้วย แล้วก็พี่เอกวางไอ้นี่ไว้ด้วย อ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้พี่เอกวางอะไรลงไปอะ
ไม่รู้อ่ะ
pumpkin seed อยู่นี่แล้วนี่อะไรอะ อ๋อ มันคือ seed ปกติ เอาละ เดี๋ยวทำที่จอบขุดหญ้าดีกว่า มีไม้เหลือไหมเนาะ เหลือแพง โอ้ เหลือแพงเต็มเลยอะ งั้นคราฟเลยแล้วกัน ไม่น่าไปทำแพลงเพิ่มเลย เสียดายจัง cobblestone brick ไม่เอา เอา cobblestone ธรรมดา
นี่พี่ฝนปลูกต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะข้างๆเนี่ยนะ
ปลูกได้เลย ปลูกได้เลย นี่ แล้วพอเรา
เพราะว่าถ้าไม่ปลูกเดี๋ยวจะไม่มีไม้
อ้าว เฮ้ย พี่เอกทำผิดอัน โถ่เอ้ย
อ้าวขึ้นแล้ว
เอาอันนี้มาจึ๊บจึ๊บแน่ แล้วก็เอาอันนี้วาง ได้แล้วจอบ
ต้นไม้ขึ้นแล้วทุกคน
อืม สวยเลยเนี่ยพี่ฝนตรงเนี้ยนี่ ปึ๊บ นี่ได้อีกหนึ่งอัน แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะคราฟกล่องเก็บของไว้ตรงนี้นะ กล่องเก็บของสำหรับเก็บผลผลิตทางการเกษตร เราก็จะใช้แบบนี้ มันต้องวางแบบนี้เนาะ เป็น เอ้ย ไม่ใช่กล่องแบบนี้นี่นะ ต้องเป็นสแลบวาง
ได้ยังได้ยัง
พี่เอกวางผิดหรือเปล่าไม่รู้ เอ๊ะ มันเป็นสแลบอะ เป็นสแลบวางด้านข้างอะ พี่เอกจำได้
นี่ต้นไม้โตแล้ว งอกขึ้นมาแล้ว
อันนี้เป็น composer เรายังไม่ได้ใช้ แล้วก็เป็น อ่า บาเรล อ๋อ เราใช้ slab วางด้านบนแบบนี้นะ เราก็จะมีแบบนี้หนึ่งชุดนะทุกคน เอาละ วางลงไป ได้บล็อกมาละ แล้วก็เอา slab มาเพิ่มอีกสองอัน แล้วก็วางแบบนี้นะ slab หนึ่ง สอง แล้วก็เอาบล็อกธรรมดาวาง เราก็จะได้มาเป็น
ได้ยังอ่ะ
ได้เป็นบาเรลสองอันที่ผล เอาต้นไม้ขึ้นมาก่อน ทำไมของมันดูเยอะผิดปกติ อ้าว จะมืดอีกแล้วเหรอ
มืดแล้วอ่ะ
ว่า เอาบาเรลวางสองอันตรงนี้ คือเดี๋ยวพอเราทำของเสร็จใช่ไหม เราก็จะมีบาเรลวางตรงนี้แยกสองอัน อันนึงเป็นของแตงโม แล้วก็อันนึงก็จะเป็นของไอ้นี่ อันนึงจะเป็นของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ่อ ฟักทอง
โตแล้วต้นไม้โตแล้ว
นี่แตงโมขึ้นแล้วพี่ฝนหนึ่งอัน นี่แตงโมขึ้นแล้ว
ไหน
แตงโมงอกแล้ว
งอกแล้วตีเลยนะ
ยังยังยัง
เอาทำไมอ่ะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวตีทีเดียวนะพอตีแตงโมทีเดียวตรงนี้เราก็จะมีของเยอะขึ้นไง
โถเอ้ย แล้วตรงนี้ก็ปลูกพืชอย่างอื่นดิ
ตรงไหนอะ
เนี่ยปลูกข้าวจะทำขนมปังกินในหิว
ข้าวพี่เอกปลูกตรงนั้นให้แล้วไงน่ะ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้มันก็โตแล้วเห็นป่ะ
ไหน เอาเหรอโอ้
เออ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วข้าวดูเดี๋ยวถ้ามันสูงก็ใช้ได้ละ แต่ตอนนี้มันยังสูงไม่ครบ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ทีเดียวค่อยเก็บเกี่ยวนะ แล้วก็มันฝรั่งเนี่ยพี่เอกได้มา
มีแครอทไหมอ่ะ
มันเป็นมันฝรั่งที่กินแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ทำไอ้นี่เลย
ทำอะไรอ่ะ
จะให้ monster มาเกิดไง
อ๋อ พี่ฝนจะให้ monster มาเกิดเหรอ
ใช่ เดี๋ยวต้องเอาไอ้นั่นมากั้นเอาไว้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกทำให้แป๊บหนึ่ง ขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกไปก่อนนะ มันไม่พอพี่ฝนต้องไปหลายบล็อกเยอะกว่านี้ นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เอกเคลียร์ให้
เคลียร์ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราจะใช้ slab วางตรงนี้
แล้วเราก็ว่ายน้ำไปเหรอ
เออ เราใช้ slab วาง monster มันจะไม่เกิดบน slab ไง มันต้องหนึ่งบล็อกเต็มๆ นี่มันครึ่งบล็อกไง งงปะ
งงแหละ
เดี๋ยวพี่เอกเคลียร์ให้แป๊บเดียว มันมืดอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาใส่มือไว้ก่อน แหมได้สว่าง ฝนเก็บไม้มา
นี่มันก็เต็มบล็อกไม่ใช่เหรอ
นี่มันเต็มบล็อกไง เราต้องเอาครึ่งบล็อกเดินมา
อ๋อ เอาครึ่งบล็อกเดินมา
ใช่ แล้วมันจะไม่เกิดตรงทางเดิน มันจะไปเกิดตรงแผ่นพอดีเลย
อ๋อ แผ่นเต็มเต็มบล็อกเนี่ยเหรอ
ใช่ แต่แผ่นเต็มบล็อกต้องกระเถิบออกไปอีกไง แค่นี้น่าจะไม่พอ
ต้องเถอะออกไปอีก
อืม เดี๋ยวพี่เอกวางทางเดินมาให้ ฟึบ เอาละ เดี๋ยวดูซิสแลบเรามีกี่อัน สิบเอ็ด อัน ใส่มาก่อน โห เปลืองพลังงานน่าดูนะแถวเนี้ย
ว่ายน้ำไง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ่อ เก้า สิบ สิบเอ็ด เดี๋ยวก่อน ไปเอามาเพิ่มแป๊บนึงนะ
ต้นไม้พี่ฝนโตหมดแล้วเนี่ยที่ปลูกไว้อ่ะ
อืม เรามีเหล็ก มีแมกมา มีหมึก มีอีกต้องเยอะเลยอะ รั้วก็มีพี่ฝน
เออเอารั้วไปกั้นไว้เดี๋ยวเขาเดินเข้ามาข้างในบ้านเราไง
ใช่ เราก็จะกั้นไว้แค่ตรงนั้นแหละ เอาสแลบทั้งหมดไปเลยแล้วกันนะ พี่เอกมี หกสิบสี่ อัน ทางเดินพี่ฝนจะเอาเยอะไหม
ก็ให้เดินไปได้เดินแค่บล็อกเดียวสองบล็อกก็ได้
จริงๆพี่เอกว่าบล็อกเดียวก็พอแหละ
พี่ฝนตัดไม้ดีกว่าเผื่อใช้อีก
เออ ไม้นี่ใช้เยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ปึ๊บ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะ เท่าไหร่ ต้องเท่าไหร่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด อ่า ประมาณนี้ เอ้า ตีไม่แตก จมน้ำเองอีก เอ้า
ได้ยังอ่ะ
เดี๋ยว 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 น่าจะ สิบแปด บล็อกใช่ไหม
อยู่รอดแล้วเนี่ย
มัน
รอดหลายวันแล้ว
มันอยู่รอดได้หลายวันแล้ว เดี๋ยวเราต้องเก็บอาหารไว้เยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราบู๊กับ monster อ่ะ จะลำบากนิดนึง
มันจะมีฉลามไหมเนี่ยวันนั้นเห็นอยู่
วันนั้นเห็นอยู่ แต่วันนี้ไม่มีนี่นะ
โอ้ วันนั้นเห็นฉลามมาแล้ววันนี้ไม่เห็นแล้วไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
อืม นั่นมันปลาโลมาหรือเปล่า
ฉลาม
หลามเลยเหรอ
โอ้มีกระดงคีบเคิบเลย
เอาละ สิบแปด
เกือบโดนกินอ่ะวันนั้นอ่ะ
สิบแปด บล็อกแล้วนะ แล้วก็จะให้เกิดเยอะไหมอ่ะ
ก็เกิดเยอะๆก็ดีแล้วต้องใช้กระดูก
ถ้าเยอะมากเราจะสู้เขาไม่ไหวอะดิ
ก็เหมือนตอนที่เราอยู่ข้างบนฟ้าไง
อืม เอาละนะ ต่อไปก็เอาบล็อกธรรมดาลงมาต่อ อืมอืมอืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด อ่ะ แปดก่อน แปดทางนี้แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่ายน้ำมาดีกว่า ห้า หก เจ็ด อุ้ย เจ็ด แปด
ได้ยังอ่ะ
พี่เอกเอา แปดคูณแปด แล้วกันนะ เฮ้ย ไม่ได้ดิ ถ้านับงี้มันต้องเป็น สิบหกแล้ว แปด แล้วนะ
ได้บล็อกไม้มาเยอะเลย
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่เลย สิบหก เลย เอายาวเลย รับรองเยอะแน่พี่ฝน
เนี่ยผลไม้ร่วงเต็มเลยนะพี่เอกจะบอก ตอนแรกมาตัดกี่ทีก็ก็ไม่มีผลไม้ตอนนี้มีเต็มเลย
เริ่มมีดินเยอะไงโหข้างล่างน่าลงไปสำรวจมากเลยอะโหดูดิมันเป็นสุสานเป็นเหมือนเป็นเมืองโบราณนะพี่ฝน
จะลงมายังไงอ่ะ
ต้องเอา conduit อะ
ลงไปก็ตุย
เราต้องมีแบบหัวใจของท้องทะเลอะ
หัวใจท้องทะเล
ใช่เป็นลูกกลมๆสีฟ้าคล้ายๆกับไข่มุกอะนะอืมถ้าได้เนี่ยจะเจ๋งมากเลยนะจะบอกให้
ได้ยังอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอกกำลังจะต่อตรงนี้อยู่ไหนๆก็ไปแล้วต่อสองอันดีกว่าจะได้เร็วๆตรงนี้มันมืดอะน่ากลัวไม่กล้าเดินคนเดียวตรงนั้นเป็นไงบ้างไง
ก็ตัดต้นไม้หมดแล้วเดี๋ยวรอตอนเช้าก็โต
ตอนเช้าก็โตแล้วใช่ไหมนี่คราวนี้จะใหญ่โตมากเลยนะพี่เอกไม่รู้ว่าจะมี creeper เปล่าแค่นั้นแหละอุ๊ยหืมต่อผิดอีกแล้ว
อุ้ยโตเฉยเลย
โตแล้วเหรอ
เฮ้ยทำไมโตได้ไงอ่ะ
อะไรโตอ่ะ
ต้นไม้
นึกจะโตก็โตใช่ไหม
เออนึกจะโตก็โตโตเฉยวางไว้เฉยๆ <laughs> ต้นใหญ่ด้วยนะขอบอก
แล้วทำไมเมื่อก่อนเราได้ต้นติดเดียว
ไม่รู้ บอกไว้ก่อนเลยว่าต้นเบลเลอร์เลยอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเทียนจมน้ำโอ้นี่ไงพี่เอกรู้แล้วทำไมพี่เอกถึงเทียนจมน้ำวันนั้น
ทำไมอ่ะ
เพราะเราวางผิดที่ไงเทียนก็เลยจมน้ำไปเลยพี่เอกว่าตรงนี้น่าจะได้ monster เยอะพอสมควรแล้วนะพี่ฝนนะแล้วเราต้องทำแบบรั้วมาล้อมกัน monster หนีป่ะ
ต้องรั้วล้อมดิไม่งั้นเดี๋ยวเขาเดินมา
งั้นเอารั้วมาอันนึงอ่ะอยู่ในอยู่ในกล่องนู้นอ่ะมีอยู่สี่อันที่ฝน
เขาจะเดินมาหรือเปล่าล่ะ เขาจะว่ายน้ำมาปะล่ะ
เขา คงไม่ไหว้หรอกมั้งได้ยังไง
กำลังไป แล้วสี่อันจะพอเหรอ
สี่อันเราก็วางบังเอาไว้ไงตรงทางเชื่อมต่ออ่ะอันหนึ่ง
ทางเชื่อมต่อไหน
เนี่ยบังบังไว้นี่บังไว้นี่เออนั่นแหละบังข้างในดิปะโถ
อ้าว เนี่ยเหรอ
ใช่บังไว้แค่นี้พอแล้วเพียกว่าพอแหละ
เขาไม่ได้เป็น monster งงงิงงงงงแงงนะ
เขาก็ไม่เชิงไม่ฉลาดนะนะเพียงแต่ว่าเขาก็เดินตรงๆมาหาเราไงถ้าเป็น skeleton เขาก็จะยิงใส่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นซอมบี้พี่เอกว่าติดอยู่ตรงนั้นแหละไปไหนไม่รอดเอาหมดอีกแล้วอ่ะทำไมหมดเร็วจังอ่ะนี่พี่เอกใช้ไปสองชุดแล้วนะไม้อ่ะเฮ้ย
พี่เอกโยนทรายมาให้พี่ฝนสักสามสี่ก้อนนี่อยู่ไหนอ่ะ
ทรายอยู่ในกล่องข้างในบ้านมั้งหรือกล่องนั้นแหละลองดูพี่ฝนพี่ฝนจะทำอะไรอ่ะ
พี่ฝน จะเอาไปปีนขึ้นไปตัดต้นไม้อ่ะ
อ๋อใช้ทรายเอาเหรอ
เออใช้ทรายทรายทุบเร็ว
อืม เอาละ เกือบเสร็จแล้ว อีกสามล็อกสี่ล็อกเท่านั้นเอง เช้าเลย ทำจนเช้าเลยทุกคน
แป๊บเดียวเช้าแล้วเช้าไวเหลือเกินไม่รู้ว่าเราอยู่ที่นี่กันมานานแค่ไหนแล้วนะ
วันนี้ก็วันที่หกแล้วมั้ง
หกแล้วเหรอ
เออ หกวันหลังจากเรือล่มอ่ะ
อยู่กันมาหกวันแล้วเหรอโอ้ยทำไมเราอยู่กันมายาวนานจัง
อืม แต่ไม่เป็นไรเราอยู่รอดได้ทุกสถานการณ์ แม้ว่าเราจะไปตกระกำลำบากอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
โอ้ย
พวกเราก็จะรอดต่อไปเรื่อยๆ โอ้
ต่อไปคงอยู่ในนรกอ่ะ
เฮ้ย ไม่เอาดิ ไม่เอา มันร้อน หล่นอีกแล้ว อึ๊บ อืม ชุดสุดท้ายแล้วอ่ะ น่าจะพอแล้วนะ แค่นี้แหละพอละ แค่นี้พี่เอกว่าก็น่าจะได้ monster มาผลิตแบบปุ๋ยได้เยอะแล้วพี่ฝน
โอ้ยทำไมต้นไม้ฝั่งนี้โตเร็วๆเนาะ
ฝั่งไหนอะ
เนี่ย
อยู่ใกล้น้ำเปล่า เอาละทางเดิน พอไหม เอาอีกอันหนึ่งก็ได้เผื่อหล่น เฮ้ยนี่มันบล็อกเต็มไม่เอา เสียดาย อ่า เสียดาย เสียดาย ถึงเราได้เยอะแต่เราก็เสียดายนะ ฮึบ นี่ ดูดิพี่ฝน ใหญ่โตขึ้นต้องเยอะแน่ตอนเนี้ย
ใช่แล้วบ้านเราดูท่าทางน่าจะอยู่รอดแล้วอ่ะ
เออ ไม่ได้อยู่รอดอย่างเดียว นี่จะสร้างเป็นฐานทัพได้แล้วนะเนี่ย เรียบร้อย สวยงาม
มาเดี๋ยวเรามาดูผลผลิตของเรากันดีกว่า
ใช่ เดี๋ยวคืนนี้แหละ เราจะได้เห็นละ เอ พี่เอกเอารั้วไปไว้ไหนอันนึงเนี่ย
เฮ้ยฟักทองงอกแล้ว
งอกเยอะเลยเหรอ
เยอะเลย
ไหนเดี๋ยวไปดูหน่อย โอ้ นี่บ้านเราใหญ่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
เยอะเลยต้นไม้ต้นไม้อะไรงอกเต็มเลยเนี่ยดูดิมาดูเร็วเร็วเร็ว
โอ้ สวย ดูดิ สวยเลยนี่มาดูนี่
งอก
โอ
ง้อกขึ้นมาอย่างดีเลย
โอ้ เต็มไปหมดเลยพี่ฝน ดูดิ เป็นเช้าวันใหม่ที่สดใสเหลือเกิน ดีจังเลยนะเนี่ย โอ้ย งี้เราก็แบบมีผลผลิตให้เก็บแล้วนะ
อยู่รอดแล้ว
เออ เก็บของไว้นี้ดีกว่า นี่ เก็บของไว้นี้เลยนี่ เก็บซีดไว้นี้ เฮ้ย โปเตโต้นี่พี่เอกว่าเดี๋ยวค่อยปลูกคราวหน้าแล้วกันนะ
อยู่รอดแล้วทุกคน
อืม
ทำขนมปังนะ
ทำขนมปังได้เลย นี่เดี๋ยวพี่เอกจะทุบไอ้นี่นะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเอาใหม่ เราไม่ต้องไปเสียเวลาปลูกพี่ฝน โต๊ะ
นี่ตัดหมดเลยนะนะเนี่ยตัดแล้วนะ
ตัดได้เลย ทุบปุ๊บงอกปั๊บ โอ้โห แตงโม สุดยอด
ทำไมงอกเร็วจังอ่ะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้ เอ๊ะ แล้วทำไมฟักทองถึงมาขึ้นอยู่ฝั่งแตงโมเนี่ย แตงโมเลยไม่ได้เกิดเลย
นี่พี่ฝนตัดมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปทำขนมปังให้กินผลผลิตที่บ้านหนุกหนาน
อืม เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ นี่ไง ฟักทองเขาดันงอกผิดฝั่ง แตงโมเลยไม่ได้เกิด ทุบเสร็จแตงโมงอกอีกอันนึงนะพี่ฝน
ได้แล้วขนมปัง
พี่เอกได้แตงโมมาสามสิบหกซีกเลยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
นี่นี่นี่แตงโมแตงโมเอาไปกินนะ
นี่นี่ขนมปังขนมปังแลกเปลี่ยน
นี่ นี่แตงโมแตงโม
เอาขนมปังขนมปัง
โอ้โห แตงโมอร่อยเลยนะเนี่ย นี่เรามีฟาร์มแตงโม
นี่พี่ฝนมีแอปเปิ้ลด้วยนี่ผักผลไม้พี่ฝนเห็นเปล่า
อืม นี่เรามีฟาร์มแตงโมเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยพี่ฝน
นี่แอปเปิ้ลพี่ฝนเองเนี่ยตัดมากับมือ
เราก็ทำพายฟักทองได้แต่เราไม่มีไก่แค่นั้นเอง
เดี๋ยวก็คงมาเกิดแล้วมั้ง
เอา เอาไว้เดี๋ยวไอ้เจ้าตัว skeleton ก็คงมาเกิดนะตรงนั้นน่ะ แต่ต้องรอกลางคืนน่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ทำความสะอาดทำนู่นทำนี่ทำนั่นของเราไปก่อนนะ รอกลางคืนแล้วกันนะ เอาไว้คราวหน้าค่อยมาดูกันแล้วกันว่า skeleton จะมาบุกของเราได้จริงไหม เราจะได้อาหารเพิ่มหรือเปล่า
กระดูกกระดูก
เราจะได้กระดูกมาทำปุ๋ยทำอาหารหรือเปล่านะ โอเค วันนี้เราก็ไปกันก่อนแล้วกันนะทุกคน วุ้ยวุ้ย
บุยบุย
โอ้ ข้าวสาลีตกตรงนู้นไปเอาก่อนดีกว่า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouette.